สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกมหัวกะโหลกนะครับ วันนี้มีทุนมา 15 บาทนะครับ จะลองดูว่าผมจะรอดหรือร่วงนะครับ ไปเลยครับ ผมเริ่มที่บาทเดียวนะครับ เอาธรรมดา ออโต้ เอ้ย โทโบ รอดหรือร่วง รอดหรือร่วง 15 บาท สักคอมโบ รอดหรือร่วง สวย สวย อย่างเงี้ยครับ ใจมันวิววิว J K นี่กีตาร์นี่มันออกยากมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่ามันโหดมากกีตาร์ ออกยากกว่าหน้าคนอีก อุ้ยแต่อันนี้สวย คิวต่อ 10 ต่อไหม 26 บาท 2 บาทเลย ค่อยๆเพิ่มครับ ตอนนี้เรามาปั้นนะ สวย อู้ อ้าว กีตาร์มาแล้ว เจต่อไหม ไม่ต่อ scatter อีกหนึ่งตัว รู้เรื่องไป2 บาท 10นี่เหลือ7แล้วฮะ ยัง จะบอกว่ายังไม่เข้า เข้าให้ โอ้โห 0.2 เป็น2 บาท เอาผมลืมไป 10 ต่อ คิวต่อ เคมาไหม เคไม่มา โห เคมาได้ J นะครับเนี่ย J มาอยู่อย่างเงี้ยเป็น Y 10 แล้วก็ สี่สุดท้าย ขอให้ได้มากกว่า 8 บาทอ่ะ 8 บาท 6 บาทด้วย 3 บาทเลยมันเข้าแล้ว เข้าแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว ผมถือเคส อ่ะ งง ผมก็กดเพลินเลย เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เข้าเดือดเกิน ว่าบอกเลย15 บาทผมนี่มีหลักพัน ถ้าผมคาดการไม่ผิด เจต่อ A มาต่อ แก้วน้ำ แก้วน้ำ ไม่มา สะสมคูณ 10แล้วครับ อ่ะ อย่างเงียบ 10โอ้ โห ยังดี ดีกว่าเดิม 4 บาท ค่อยๆไต่ ถ้ามันเข้าแล้วห้ามอยู่เบ็ดเดิมนะ เคสวย เดี๋ยวเป็น10เราเป็น ทีต้า เราเป็น จุกรู82 บาท ค่อยๆไปครับ ยังอยู่กันอีกนานนะคลิปนี้ อุ้ยวาย2ตัวสวย โอ้ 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 เฮ้ยไอเนี่ยเอ้ย อุ้ยวาย2ตัว อุ้ย10อุ้ย โอ้ยไปถึงคูณ12 370 บาทฮะ เบ็ด4 บาท ต้องขึ้นละ เป็น400ละ 5 บาทก่อน อย่าประมาทมันครับ ไอเกมนี้บางทีมันสูบมันก็สูบยับ เอ้ย เออ เอ้ย สวย โอ้โห ไม่งั้นได้4รักก็พู อ้าว คิว เอ้ย ได้เจก่อน แล้วก็เป็นคิวช่องแรก คิวช่องแรก คิวช่องแรก โอ้โห สวย จะได้กี่บาทครับไปดูกัน โอ้เงียบเกิน นี่ หมดละ โหเบ็ด5 บาท เบ็ด5 บาทได้49ก็ค่อยขยับฮะ เข้าแล้วเราจะอยู่เบ็ดเดิมไม่ได้ นั่นไง เฮีย เนี่ยมั่นใจมีพัน ฟรีฟรี โอเค โอ้โห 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 เอาเต็มที่ ขี้เต็มเกง สัตว์8 บาท จะถึงไหมเนาะพันเนี่ย นี่ให้8 บาทก็เบ็ด8 บาทไป มา มันเข้าอีกนะจริงมันก็เข้าอีก ไอสัตว์มึงแน่จริงมึงแน่จริง4 ตัวไปเลย โหเข้าบ่อยมากเลยนะครับวันนี้ สวย สวยคิว อ่ะฟรีในฟรีจัดไปดิ10 ต่อ เคต่อ โอ้โห ไม่คอมโบ ไม่เป็นไรยังได้ต่อ โอ้โห เป็น8 บาท ก็ทรงดีกว่าไอ้2 ตาที่แล้วครับ สวย J10 ไอ้นี่ได้ต่อปองแปงอ่ะ คิวต่อ เฮ้ย188 บาท สวย สวยเค บอกเลยถ้าเข้าก็รางวัลก้อนโตเหมือนมันคูณ10กว่าละเหลืออีก2 ทีขอแบบช็อตใหญ่ๆ ผมขอสักคูณ15ก็พอครับฟรีนี้ เออ เออ เออคูณ15จริงด้วยไม่ได้ใช้เอ้ยเฮีย 10 บาทเลย <coughs> สวย10ต่อ คิวต่อไหมแต่ A ต่อแน่นอนแต่คิวมาปุ๊บ10ต่อไหมเอ้ยอะไรเอ้ยไอ้10เอ้ยสวยเอ้ยกีตาร์หวานเจี๊ยบอุ้ย เอ้ย scatter อีกตัว โอ้โห เร็วจัดพูดไม่ทัน 1,500 ละ 1,500 ละ เบียดจี้แล้วกัน 1,500 สวย เฮ้ย เข้าโคตรบ่อย ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวเอาไปเบ็ดหนัก ดูว่าจะเข้าไหม สวยเจต่อ กีตาร์10 10สวยไอแก้วเนี่ย หวานเจี๊ยบ หวานเลย มันหวาน โอ้ โอ้เออ เออ450 บาท สุดท้าย ขอให้เกินพันนะ โอ้ ที่สุดท้ายไปมันต้องว่าวตลอดเลยวะ เข้าดีนะ700ครับวัดเลยครับ22 ที ผมว่าคลิปมันน่าจะนานละ โอ้คลิป10 กว่านาทีละ วัดเลยครับถ้ามาก็ไปไม่มาก็ไปครับวันนี้ มาดิเออคิว เออเจอไอ้ 2,000 บาท สี่พันละ 4,000 ละ มาดิอุ้ยไป2 ตัวอุ้ยพัน โอ้ ช็อตเบลเลอร์ได้2,000โอ้ย มาไอสัตว์ ขอเหอะจะไปละนานละ เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ เอาดิ ไม่มาก็ไม่มา หมัดเขี้ยวละ คลิกแม่งรัวๆนี่ มาดิ สัตว์ เออ เอาดิ เอา 10ต่อไหม สัตว์ มึงดู ไม่ใหญ่ มันเขี้ยว นี่ เชี่ย อ้าว scatter หน้าค้าง 240ครับ วัดเลย ไม่ไหวแล้ว แม่งมาก็ไม่แตกไอ้เหี้ย10ต่อ A ต่อ I เออ นั่นแหละ ที พอแล้ว อันนี้ 15 บาท ได้มา 10,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบถูกใจ ใช่กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ